ผู้บริหารระดับสูงของกลุ่ม Minor International บอกต้องการอยากให้รัฐบาลเร่งเปิดประเทศ
ร่วมคุยกับบัญชาโดย บริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน
ทีนี้มาถึงเกี่ยวกับเรื่องของ ประเด็นในประเทศไทยกันนะครับคือเอกชนเขาก็เขาก็เขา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 เข้าใจนะฮะเขาเข้าใจมากๆเลยนะครับในสถานการณ์กับโควิดตรงนี้แต่เขาก็อยากให้เข้าใจมากต่อไปว่าถ้าไม่เปิดภาคเศรษฐกิจถ้าไม่เปิดภาคธุรกิจซึ่งในขณะนี้ความสามารถในการคุมโควิดของคนในประเทศไม่ให้ติดเชื้อภายในประเทศเนี่ยก็ถือว่าเป็นไปได้ดีแม้ว่ามันจะมีหลอมแหลมหลอมแหลมกรณีเคสสองเคสเกิดขึ้นเช่นนักโทษชายนักเตะฟุตบอลของทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็แล้วแต่นี่นะครับ แต่ปรากฏว่างานนี้ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งเป็นผู้บริหารระดับสูงของกลุ่ม Minor International บอกต้องการอยากให้รัฐบาลเร่งเปิดประเทศ นะฮะผู้บริหารท่านนี้นะครับก็คือผู้ก่อตั้งและก็เป็นประธานกรรมการของบริษัท Minor International จำกัดมหาชนนะถ้าพูดอย่างนี้คนทั่วไปก็ยังคงไม่รู้หรอกว่าเอ๊ะแกทำอะไรนะฮะคือแกเองเป็นชื่อว่านายวิลเลียมอีไฮเนกนะฮะก็อยู่เมืองไทยมานานแล้วก็บริหารจัดการกลุ่มธุรกิจในโรงแรมของเขาที่มีชื่อว่าเครือ Minor Hotel ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นกิจการเกี่ยวกับเรื่องของโรงแรมแล้วก็มีกิจการของร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดอยู่ด้วยนะครับคุณวิลเลียมอีไฮเนกเนี่ยซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งกับประธานกรรมการของไมเนอร์กรุ๊ปเนี่ยนะครับบอกว่าตอนนี้ประเทศไทยจำเป็นต้องเร่งเปิดประเทศรับนักท่องเที่ยวต่างชาติให้เร็วที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ นะเพราะว่าตอนนี้คือแกให้ผลอย่างนี้คือไทยเองเนี่ยก็ให้ความสำคัญในการเปิด ไทยให้ความสำคัญกับความปลอดภัยในการเปิดประเทศเท่าที่เห็นสัญญาณดูเนี่ยนะครับแต่ถ้าหากว่าเอ้ยยังคงที่จะปิดประเทศต่อไปเนี่ยทั่วประเทศก็จะตายจากมหันตภัยทางเศรษฐกิจมากกว่าการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า คือถ้าเป็นภาษาพูดพื้นๆทั่วไปก็คือว่าจะอดตายหรือจะอดอยากอยู่สองอย่างนะครับนะฮะว่าสิ่งที่ตอนนี้ กลุ่มธุรกิจเอกชนอย่างเช่นกลุ่มไมเนอร์ก็ถือว่าเป็นกลุ่มธุรกิจชั้นนำแล้วก็ขนาดใหญ่ของเมืองไทยเนี่ยนะครับระดับผู้ก่อตั้งกับประธานกรรมการออกมาบอกเลยว่าตอนนี้ไทยจำเป็นต้องเร่งเปิดประเทศต้อนรับนักท่องเที่ยวแล้ว ซึ่งมันก็เป็นประเด็นหนึ่งที่ตอนนี้เราก็ยังถกเถียงกันอยู่ถูกไหมฮะแม้แต่ภูเก็ตโมเดลก็ที่สุดก็ไม่เกิดนะครับเอองั้นถามท่านผู้ชมดีกว่าครับท่านผู้ชมเห็นด้วยไหมฮะว่าที่สุดแล้วเนี่ยเนี่ยอย่างเช่นคนเนี้ยนะ ซี อี โอ ระดับ chairman ของ Minor International บอกว่าไทยต้องเร่งเปิดประเทศรับนักท่องเที่ยวท่านผู้ชมเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยลองส่งเข้ามาดูสิครับนะฮะแสดงความคิดเห็นก็ได้ฮะเห็นด้วยเพราะอะไรไม่เห็นด้วยเพราะอะไรนะครับเนี่ยประประเทศไทยจำเป็นต้องเร่งเปิดประเทศเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวต่างชาติท่านผู้ชมเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยนะครับส่งแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้เลยนะครับอยากรู้ครับเพราะไม่งั้นคุยกับบัญชานี่คุยคนเดียว <laughs> คุณต้องคุยด้วยนี่นะครับนะฮะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยครับว่าประเทศไทยต้องเร่งเปิดประเทศรับนักท่องเที่ยวต่างชาติเร็วที่สุดนะครับ สิ่งที่วิลเลียมอีไฮเนกพูดต่อไปก็คือว่า สำหรับเรื่องของแผนในการดำเนินการเปิดประเทศเท่าที่ประเทศไทยตอนนี้ก็ใช้มาตรฐานสากลนะครับคือว่าไม่รู้ล่ะถ้าต่างชาติเข้ามาต้องกัก สิบสี่ วันเนี่ยนะครับเขาบอกว่าวันนี้ต่างกับแผนการของประเทศทั่วโลกซึ่งประเทศทั่วโลกส่วนใหญ่เนี่ยเขาพยายามไปลดจำนวนวันกักตัวให้น้อยกว่า สิบสี่ วันเท่าที่เป็นไปได้เอออันนี้แกพูดอย่างนี้นะฮะ เขาบอกว่ามีนักท่องเที่ยวจากนานาชาติจำนวนมากเลยนะครับนะฮะที่มีปัจจัยในการเดินทางหลายอย่างซึ่งทำให้ไม่สามารถจะมาเข้ามาแล้วมากักตัว สิบสี่ วันนะฮะทำให้มีนักท่องเที่ยวหลายกลุ่มที่สามารถจะช่วยเหลือเศรษฐกิจไทยได้ไม่สามารถเดินทางเข้าสู่ประเทศไทยนะอันนี้มุมมองของคุณวิลเลียมก็จะมองว่าต่างชาตินี่แหละครับที่จะเข้ามาช่วยเรื่องของการฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศนะฮะ คุณวิลเลียมก็บอกว่ายกตัวอย่างสิงคโปร์นะสิงคโปร์และหลายประเทศในอาเซียนเขาก็รู้นะครับว่าตอนนี้จะต้องเร่งเปิดประเทศโดยเร็วแล้วก็ไปลดจำนวนการกักตัว สิบสี่ วันให้น้อยลงนะฮะอาจจะเหลือเจ็ด อาจจะเหลือห้าหรือเปล่าผมไม่รู้อาจจะเหลือสิบหรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะว่าในนี้ก็ไม่ได้บอกตัวเลขมานะครับ ถ้าทำได้เนี่ยนะครับพร้อมๆไปกับการเฝ้าระวังเรื่องความปลอดภัยอย่างเต็มที่ซึ่งประเทศไทยก็ถือว่าได้เครดิตสูงในเรื่องของการที่ควบคุมไม่ให้มีการติดเชื้อภายในประเทศเป็นอย่างดีนะครับ คุณ วิลเลียมอีไฮเน็กของ ไมเนอร์กรุ๊ป แกบอกเลยครับดูสิตอนนี้โรงพยาบาลในไทยว่างเปล่า <laughs> แกบอกว่างเปล่านะฮะเพราะว่าไทยประสบความสำเร็จอย่างสูงในการจัดการโรคแต่ความสำเร็จนั้นไม่สามารถกู้ชีพเศรษฐกิจประเทศไทยได้นะครับคุณวิลเลียมยังบอกต่อไปเลยครับว่าต้องการให้ให้รัฐบาลไทยเนี่ยให้ความสำคัญกับการเปิดประเทศอย่างปลอดภัยและก็เร็วที่สุดด้วยนะฮะเนี่ยเขาบอกว่าอ้าวถ้าสมมติเปิดไปในอนาคตเกิดติดขึ้นมาล่ะนะครับวิลเลียมอีไฮเน็กก็บอกว่าถ้าเปิดไปแล้วประสบปัญหาก็กลับไปล็อกดาวน์อีกครั้งได้ก็คือกลับไปปิดพื้นที่ได้นะฮะแต่ไม่ใช่เป็นการล็อกดาวน์ทั่วประเทศควรจะล็อกเฉพาะพื้นที่นะครับอย่างสมมติเนี่ยคุณวิลเลียมอีไฮเน็กยกตัวอย่างบอกเช่นเดียวนะถ้าภูเก็ตพัทยาหรือกรุงเทพมีปัญหาเราก็ปิดแค่บริเวณดังกล่าวไม่จำเป็นต้องปิดทั่วทั้งประเทศนะครับอันนี้ ในที่สุดเนี่ยนะครับ สิ่งหนึ่งก็ต้องยอมรับครับว่าตอนนี้สภาพของเอกชนเองเนี่ยนะครับเขามีสายป่านบุญเก่าหรือกระแสเงินสดเนี่ยในช่วงตั้งแต่เริ่มมีการล็อกดาวน์ถ้าจำไม่ผิดตั้งแต่เมษาเป็นต้นมาร่วมสองเดือนกว่าหรือสามรวมถึงแม้จะผ่อนคลายล็อกดาวน์แต่ว่าเงินมันไม่เข้ารายได้มันไม่เข้าและโดยช่วงยิ่งเป็นธุรกิจอย่างเงี้ยนะก็คือในเครือโรงแรมของกลุ่มไมเนอร์หรือแม้แต่เป็นผู้ธุรกิจฟาสต์ฟู้ดซึ่งเกี่ยวข้องกับเรื่องของอาหารการกินขายปลีกที่เป็นร้านอาหารซึ่งเกี่ยวข้องกับนักท่องเที่ยวต่างประเทศด้วย ก็ทำให้รายได้ไม่เข้านะครับยกตัวอย่างเช่นตรงนี้การบริหารสภาพคล่องกับรักษากระแสเงินสดเนี่ยนะครับแน่นอนครับว่าเอกชนก็คงต้องทำต่อแหละนะณนาทีนี้คือเอาเงินสดเข้ามาได้มากอย่าไปบอกว่าตัวเลขหรือกำไรเข้ามาได้มากนะฮะแต่รัฐบาลก็ต้องให้การสนับสนุนครับนะคุณวิลเลียมอีไฮเนกก็บอกว่าไม่ว่าจะเป็นการขยายระยะเวลาเงินชดเชยของกองทุนประกันสังคมเนี่ยให้มานานกว่าสามเดือนก็ต้องทำนะครับทุกประเทศไม่ว่าเป็นสิงคโปร์ออสเตรเลีย ยู เค สเปนและอีกหลายประเทศเนี่ยเขาก็ทำนะฮะสนับสนุนให้เงินชดเชยของกองทุนประกันสังคมเนี่ยยาวกว่านั้นเพราะอะไรครับการระบาดของโควิดไม่ได้จบเพียงแค่ปีนี้มันอาจจะยาวนานไปมากกว่าปีต่อไปก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เองก็เลยทำให้แหมวันนี้คุณวิลเลียมอีไฮเน็กเนี่ยถือว่าเป็นกลุ่มผู้บริหารกลุ่มไมเนอร์เนี่ยนะครับออกมาบอกเลยว่า รัฐบาลไทยต้องเร่งเปิดประเทศเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นถามท่านผู้ชมไปเมื่อสักครู่นะครับท่านผู้ชมเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยครับว่าประเทศไทยต้องเร่งเปิดประเทศรับนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามานะฮะแนวคิดก็คือเอาเงินเศรษฐกิจต่างชาติมา กระตุ้นฟื้นฟูเศรษฐกิจในประเทศนะครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยนะครับ